สามจิตวิทยาทำให้เขาชัดเจนและเปิดตัวเรา โดยไม่ต้องร้องขอ ถ้าอยากให้เขาเปิดตัวคือ เราต้องไม่อยู่ภายใต้อำนาจคำสั่งใด ๆ ทั้งสิ้นจากเขาเลย ข้อที่สองครับ ให้เรากระตุ้นให้สมองของเขาเนี่ยเห็นแต่ข้อดีของเรา โดยให้คุณตั้งคำถามหลอกสมองดังต่อไปนี้นะครับ เช่น ให้ถามข้อดีของเรา หนึ่งถึงสาม ข้อ อะไรก็ตามแต่ที่คนเราพูดออกมาเอง จะมีแนวโน้มโดยที่เขาจะเชื่อคำพูดของตัวเอง มันจะทำให้สมองเชื่อมากกว่า ข้อที่สาม คุยกับเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยจำนวนเยอะๆนะครับ และคุยกับเขาน้อยๆนะครับ บางทีเนี่ยเขามีเพื่อนสามคนเนี่ยนะครับ เราแชทไปคุยกับเพื่อนของเขาสามคนนะครับ แต่กับเขาเนี่ยนะครับให้คุยน้อยๆ แต่คุยกับเพื่อนของเขาจำนวนเยอะๆครับ ซึ่งเขาจะอยากขึ้นสถานะกับเราเร็วมากขึ้นอีกครับ เพื่ออวดเพื่อนๆ และสังคมของเขา เพื่อให้ตนเองได้รับการยอมรับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับ อยากให้แฟนหลงไหล และต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลย ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับคนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะนะครับมีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด เทคนิคครับ จากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ